แอปมากันต่อ โอ้ตัด part เยอะก็
อีกคนนึงที่ไม่ใช่บักโตะอีกคนนึงที่ไม่ใช่โตมาอยู่กลาง อีกคนนึงที่ไม่ใช่โตมาดูกลางมาดูกลาง
โวมโวมโวมไปอยู่กลาง
โอมอยู่กลางมันชื่อโอมใช่ไหม
โวมโวม
โบมไอสัตว์โบม
<laughs>
อะไรวะ
ไอเกโบมไอสัตว์โบมไอเกโบมกูจะฆ่าพ่อมึง
เฮ้ยสีแดงมากลาง
กูก็ยังว่าไงบอกให้มึงไปอยู่นั้น อุ้ยติดที่ไหนติดไฟกูจะตายแน่ๆเลย
ไม่ของฐานเรามีเยอะอยู่
ข้าขอใช้เหล็กได้ไอ้ทองได้ไหมครับ
ได้ดิ เอาไปดิ
ขอแค่5ขอแค่6 อันพอครับ
เอาไปกี่อันก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปปั๊มใหม่ ยกเว้นอย่าเอาเพชรนะเพราะว่า
เอาครับ
เราตั้งเป้าหมาย เฮ้ย เราตั้งเป้าหมายไว้ที่30ก่อนไหม เอาเปล่า
เอาครบคนเลย
ไม่ใช่ครับ พวกมึงไม่ห่วงฐานเลยเหรอถ้ามันบุกมาทีละมึง
ก็ ตรงฐานเนี่ย คุณไม่เห็นผมจริงๆอะเนี่ย
มันถึงส้มแล้วครับมันถึงส้มแล้วครับ
โอ้โห ไม่ต้องกลัวหรอก
กูกลัวไอ้สัส
งั้นก็ขอใช้ธนูแล้วกันนะ
โอ้โหดูแม่งใช้ เฮ้ย เดี๋ยวเอาทองไปหมดเลยเหรอวะ
ทอง7 อันเอง
ไอ้เหี้ยชุดก่อไดมอนด์ไอ้ชุดก่อเหล็ก what the fuck
ไข่
คุณ มึงชื่ออะไรวะจำไม่ได้
ป๊อปป๊อปป๊อป
โวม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 
เฮ้ยผมตบเองผมตบเอง
นายชื่ออะไร
เคเคเคเวิร์ม
นายชื่ออะไร
เวิร์ม
โบมโอเคโบม
เฟิร์ม
เวิร์มกับ
เอาง่ายคือ
เวิร์มกับเฟิร์มก็ได้
นาย
เวิร์มกับเฟิร์มก็ได้
เอาง่ายคือนายจะให้เราเรียกว่านายว่าอะไร
เฟิร์ม
เฟิร์ม
แต่เราเรียกเวิร์มเท่ดี
โอเคเฟิร์มโอเค
ฉายา เขาชื่อเฟิร์มแต่ฉายาเวิร์มโอเคปะ
ทุยตอนนี้
เออได้เหมือนกันใช่ไหมคุณ ชื่อเฟิร์มฉายา ชื่อเฟิร์มฉายาอะไรนะเวิร์มเออ
What the fuck
ใช่ใช่ใช่
ฟักเซ่
ได้ได้ได้
เขาต้องการ10เขาต้องการ10เขาต้องการ10ทองอ่ะ10ทองอ่ะ
เอ้ยไม่มีใครดูทางอ่ะ
10
นั่นดิ
เอ้ยสีแดงมาสีแดง
เฮ้ยสีแดง นี่
ดาบไม่ใช้ดาบเลยวะทำไมตีแรงจังวะ
เดี๋ยวนะ ครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ตอนนี้ตัดทางสีน้ำเงินละ
น้ำเงินตรงไหนล่ะ
ฟ้าอ่อน
สีเทลเว้ยไม่รู้เรื่อง
อ้าว
เข้าไปตบบ้านมันเลยไหม
ก็กำลัง หาวิธีอยู่เนี่ย มันอยู่ในบ้านเตรียมตัวแล้ว
แล้วมันออกมานอกบ้านละ ระวังระวังหลังคุณอะ ไม่โดนวะ
อุ้ยตีกับดักไอ้สัตว์
คุณวิ่งถอยหลังมา
โอเค
นั่นแหละ
มันตกละ
เฮ้ยคุณระวังหลังระวังหลัง
อุ้ย
ขอโทษเอ้ยเกือบ เกือบไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวนะใครไปถ่ายแล้ววะ
โอเค เฮ้ยคุณ
ฮะ
เฮ้ยไม่คุณมอสช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน
อะไร
คุณมอสมาช่วยผมก่อน
ไม่รู้จ้ะ
เร็วเร็วเร็ว
อย่าเพิ่งอยู่บนนั้นสิครับแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวแรกผมว้าก่อนจ้ะ โอเคจ้ะ
เดี๋ยวผมจะไปอยู่ด้านหลังมัน
เฮียตรงนี้มีกับดักเพราะฉะนั้นกูจะไม่ไป
ผมดูฐาน
เออ
โอ้ยตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ฟุลดา ฟุลดา
โอ้ตาย
ให้ผมกลับฐานเลยไหม
เออกลับเลยกลับเลย
ทำไมเพชรมันเหลือ 25วะ
ฟุลดา ฟุลดาฟุล
ก็25 อยู่แล้วนี่
ทำไมเพชรเหลือ 25
ดา
ก็เหลือ25 อยู่แล้วนี่
ฟุลดา
เฮ้ย
มี 25เองเหรอ
ฟุลดาฟุลดา
คุณเวิร์มอยู่ฐานก่อนคุณเวิร์มอยู่ฐานก่อน
ฟุลดา
คุณเวิร์มอยู่ฐานก่อน
ไปเอาเพชรมาไปเอาเพชรมา
เฮีย เฮียมันจะร้องว่ากูโปรเนี่ยแม่งตีดีกูก็ไม่โดน ฟุลดา
ไม่หรอก ไม่เดี๋ยวผมค่อยบอกชื่อกิว
ฟุลดาฟุลดา
เดี๋ยวผมค่อยบอกชื่อกิวเราก็ได้ชื่อกิวไปการยืนยันตน
ฟุลดา อีกแล้ว อ้าย
โอ้ยได้เพชรมาแค่
ชิบหายกระตุกกระตุกเล็กน้อยกระตุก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 
ได้เพชรมา8 อันมั้งเดี๋ยว
ใครมัน อุ้ยตายอุ้ยตายเฮ้ยใครไม่ได้ช่วยยิงที่มันทางสีชมพู มันเป็นสีชมพู
เอ้ยเพชร8อัน
เห็นไหมนะมันอยู่ด้านบนนะไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
คุณรวมเห็นแล้ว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 เห็นพวกนี้แล้วเห็นพวกนี้แล้ว โอเค
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยเอ้าแล้วไม่บอกกันเลย
อุ้ยตายเลยอ่ะ
มัน
ผมเนี่ยตกตายเนี่ยไม่บอกกันเลย
ก็บอกว่ามันบุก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 
โอเค ตาย เคเพชร25อันพอใช้ได้ปะ
ทองหายหมดเลย
ขอ6 อันเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ของไม่กี่อันพอ
เฮ้ย ไอสีฟ้ามันคุมกลางแล้วมันเอาทองไปแล้ว
ฆ่ามัน ค่อยส่งได้
ฆ่ามัน หยุด
มัน
เราจะรอจบนี้ครับหยุด
กลับไปแล้วอ่ะ มันกลับไปน้ำเงิน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเกี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฟ้าวงเราบุยพม่า
โอ้ ผมว่ามันได้ทองกลับไปบ้านแล้ว
นึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส สองมือถือดาบมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตราก ฟรากฟรังกลัวยุทธยา วันข้างหน้า
ตกใจหมด
เฮ้ยคุณแลกบล็อกเฮ้ยคุณเวิร์มคุณแลกบล็อกใส่ในกล่องให้หน่อยเร็ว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 
คือรู้
กลับบ้านละแป๊บนึง
คือมีใครรู้มั่งว่าผมร้องเพลงอะไร
เพลงอยุธยามหาดิลกนับพลัดอุดีดม
มาที่ลูกเพ
อุดม
เพลงสุโขทัยเหรอที่มันไอ้นั่นตีกันอะ
ไม่ใช่โว้ยเพลงตากสินโว้ยแค่นี้ก็ไม่รู้จัก เกิดทันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เคยฟังไม่ได้เคยฟัง
ไม่ คุณอายุเท่าไหร่ล่ะ
เกิดทันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ทำไมตูรู้จักไว้ทำไมพวกนี้แม่งไม่รู้จัก
คุณอายุเท่าไหร่ล่ะ
ก็ไม่เคยฟังรู้จักแต่ไม่เคยฟัง
คุณอายุเท่าไหร่
รู้จักอ๋อโอเคจ้ะ
คุณอายุเท่าไหร่
ฮะ เดี๋ยวคุณก็บอกมาก่อนสิครับ
ผม11
11โอเคนับปีนี้ยัง
เออทำไม
แล้วเพื่อนนายอะ
โอเค
เรา 12โทษที
<laughs>
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
12 12
เอ้ยพี่ปิงก็10 พี่ปิงก็11แต่เราเรียกว่าคุณ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะบางคนถ้าสมมุติว่ารู้อายุก่อนอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าพี่โอเคปะ
มันจากอยุธยามาเมืองจันทบุรี
เฮ้ยขุด <laughs> ออกแล้วจะไปไงเนี่ย
อ้าวโทษ
ข้าพเจ้าอายุประมาณ13 ปีครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนแล้ว มีบล็อกอยู่
ไม่รู้อ่ะ ก็
เลือดกูน้อยสัสกูรู้แค่ว่าเลือดกูน้อย
โอ๊ยตาย เธอเข้ามาเป็นมรสุม
ใครตายวะ
เธอเข้ามากระชากหัวนมตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
ผม
หัวนม ทองจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เสียงคน
เข็มทองครับ
อาจจะ
เฮ้ยขอยืมเพชร
ตัน 8 วิ
ขอยืมเพชรนิดนึงไม่นิดอะ
ก่อน
เยอะเลยขอยืมโอ้เหลือ18อะ
โอ้โห 18
อุ้ย เดี๋ยวไปบอกเพื่อน
ในกล่องเราถึงยังบู บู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  โอ้พวกนี้แม่งลอก skin พี่ซีไอ้สัส
เฮ้ยงั้นเหลือ10ก็พอ
โอ้โหผู้ชายเยอะจัง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนไปมีคนไป สีแดงสีแดงมาถาเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบวกอยู่บวกอยู่บวกอยู่
อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ
ไม่ตาย
เอ้ามันเฮ้ยเฮ้ยไปฐานมัน
มันต่อรัดมาถึงฐานเราหรือเปล่า
ใช่ใช่
หรอ
อืม
แล้วเขามาใน
วันนี้ผมจากอยุธยามาเมืองจันทบุรี มากรุงธนบุรีไทยจงมีเอกราช แอะตาย
ไปแล้ว
เฮ้ยไปคุมกลางดิ
ไปแล้ว
โยให้สวัส ดีท่านผู้ชมทุย เฮ้ยเดี๋ยวระวังคลิปตัดนะเว้ยเพื่อน
อุ้ยไม่
ไม่ตัด เฮ้ยมันก็ยาวไปอ่ะเดี๋ยวมันก็ตัดเองอ่ะ
ตัดก็ชิบหายแล้วล่ะ
เออตัดก็แบบ
ตัด
เฮ้ยรีบๆจบเถอะรีบๆจบเถอะมันจะได้ไม่ต้องตัดเราจะได้แบบไม่ต้องแบ่งเป็นหลาย part แบ่งเป็นหลาย part เกินก็ไม่หนุก ใช่ไหม
ไม่ใช่นี้แหละลุงว่าใช่แหละ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปเลย ทุบเข้าบ้านมันเลยเดี๋ยวผมเป็นตัวล่อให้เดี๋ยวผมใจนี่ให้
ทำไมไม่ใช้ที่ขุดเพชรแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่เว้ย
ขุดเลยขุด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 เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
เฮ้ยไอคนนี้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 โอเคฆ่าตายละ
ไอสัตว์ถอยจะบุกมาทำไมเราไม่มีใครดูฐานวะ
เฮ้ยมันไปฐานเรามันไปฐานเราสีแดงไปฐานเรา ป๊บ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  ป๊บป๊บ
มันตายไหมมัน
อ่า
เฮ้ย
ตายไหม
ได้
มันเห็น ไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยมันซื้อดาบว่ะมันซื้อดาบช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมามา
เฮ้ยรีบกลับฐานเรือเลยเร็วฐานเราโดนบุกแล้ว
ตบไม่โดนวะกาก อะไรอะไรเฮ้ยผมเล่นกันเด็กเหรอผมใช้มือเปล่าตบตาย
ยังไงเห็น
เอ้าตายแล้วเหรอ
ชนะ
เฮ้ยอีกคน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 
เออ ตายแล้ว
ดองดีคีดีคีดีคีดีดี
ดีคี
ดีคี
ดีดี
ดีดี
เดี๋ยวไม่มีใครเฝ้ากลางวะถ้ามันคุมกลางไอ้สัส พวกคุณครับ เงียบอ่ะ เงียบแบบนี้เงียบดีไม่มีเพื่อนคุย
โอเคเดี๋ยวผมไปแลกที่ขุดเพชรก่อน
เฮเรา
เออ
เออ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ ไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายเชื่อผม
คือจะกากเกียน คือจะกากเกียน34ใช่เหรอ
ถ้าผมตายนี่ขอจะออกจากกิวเลยอะเอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
เออ
ไม่เว้ย
ถ้าผมตาย
ไม่
ผมถ้าผมตายผมออกกิวเลย
ได้นะ ไม่ถ้านายตายอ่ะนายต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
โอ้ไม่เอาเอากิวออกจากกิวก็พอ
ไม่ออกนายต้องรับคนมีโปรเข้า
โอ้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แต่อยากให้คนในทีมเรามีโปรสักคนหนึ่ง
โปรอะไร professional
ไม่เอาหรอก ทุย ทุย
ก็คุณอะ professional อะ เฮ้ยไปไปไปบุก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 สีฟ้าบุกสีฟ้า
professional เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอดาบเหล็กก่อนดี
อย่ารีบ
เนาะรีบทำไมกันนักกันหนาวะรำคาญเด็กน้อยว่ะ
อ้าวเด็กเหรอ
เอาก็เรียกดีครับ
อายุเท่ากันได้ข่าว
เออได้ข่าว
เมื่อกี้พูดว่า13ไม่ได้ยินเหรอ
เอ้ย
จ้ะเอาที่สบายใจจ้ะเอาแล้วแต่ ชิอายุเท่า
เอ้ยคุณมอสคุณมอส
อะไรอะไร
ชีวิตจริง
เฮ้ยทุกคนบุกสีฟ้าเลยสีฟ้ามันยังไม่มาฐานเราบุกพร้อมกันเลย
โอ้แป๊บนึงสิจอใจเย็นๆสิจอ
ไม่ผมไม่มีของ
เพทำไมไม่เอาของในกล่องไปแลกอ่ะเฮ้ยทุกคนเขาบอกข่าวดีดีสุดๆสามารถเอาเพชรในกล่องไปใช้อะไรก็ได้แล้วโอเคปะ
อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้
งั้นผมขอ
เดี๋ยวผมสายสเต็งเอง ผมสายบุกนะสายบุ
เซตโปเซตาฟา
แป๊บนึงผม
เอาไม่ได้กล่องไปใช้ได้ตามที่ชอบใช่ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งนี่บอกผมสายบู บอกผมสายบูไง
สายบู ไม่ทันแล้วข้าวเพชรในกล่องมาหมดแล้ว
เออแพ้ก็ไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
มาบุกแล้ว
แพ้ก็ไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
มันบุกอะไรเหรอ
ก็บอกยังไม่นี่
เราขอแค่ดาบไดมอนด์พอ
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ก็บอกแล้วเขายังไม่เตรียมกัน
ตาย เอาไป
โอ้ย
ของข้าครบแล้ว
ดูนะดูนะเสียงยังเข้าอยู่ ถ้าทีมนู้นอะโหดตรงกับดักอะถ้าใครทำอันนี้กับดัก อ่อนทำให้อ่อนได้บ้างเนี่ย
ทำไม
งั้นให้เขาบุกไปเลย
ก็ผมว่า
เฮ้ยคุณบุกให้ได้นะคุณได้อาเพชรแล้วอะ
ได้ แพ้นี่รู้เรื่องแพ้นี่ตายนี่รู้เรื่องแต่กูขอคนมาช่วยบุกสักหนึ่งคนก็ดีนะ
ได้เดี๋ยวผมเป็นตัว ล่อให้ โอเคผมเป็นตัวล่อให้
ไหนเขาจะสั่งวะวันไหนวันไหน วันนี้วะวันนี้วะจะตีกูตกวะจะตีกูตกวะ
เป็นคนอีสานเหรอ
ตีกูตกวะจะตีกูตกวะ
เฮ้ยเป็นคนอีสานเหรอ เฮ้ยผมภาคเหนือ
เห็นพูด
ผมภาคเหนือนะ
แบบนี้
เฮ้ยผมภาคเหนือนะ
เห็นพูดแบบนี้คิดว่าคนเห็นพูดแบบนี้เป็นคนภาคในละจัน
โอ้อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ กรุงเทพมหานครรัตนโกสินทร์
มหินทรายุธยาพูดเลยก็ได้นะ มาดิโลกน้องนมพัทรา
จากอยุธยาชีพหายติดกับจ้าง
มาคุณ ไปขุดเลยเร็ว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 
มึงจะมาซ่าอะไรกันนักนะ
ไปขุดเลยไปขุดเลย
ไหนรอมันไว้นะ
มัน คุณมาจากอยุธยามาเป็นทำไม ต้องให้คุณ
มา
เฮ้ยเดี๋ยวมันมา
เอาไอ้สัตว์
มันตายแล้ว โอเคผมอุดไว้ผมอุดไว้ให้ผมอุดไว้ให้เร็ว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  มันกำลังไล่ที่ขุดอยู่เร็ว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  ไหวปะไหวปะ อุ้ยเฮ้ย
เอา
คุณครับเราชนะแล้วครับ เย้
ไม่
เฮ้ยฝั่งนู้นติดกับดักฝั่งเราฝั่งนู้นติดกับดักฝั่งเรา
เราโดนตบ ไม่เราโดนตบบ้านเดี๋ยว
เฮ้ยบล็อกบักว่าสัตว์ ขุดว่าแหลก แหลกให้แล้ว ทุบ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 
ตบเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยผมตายโอ้โห
อย่าไป
คุณอย่าตายดิ
โทษทีโทษที
เฮ้ยคุณแลกเอาไอ้บนทองไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมดูอีกคน
เอาไอ้บนทองไม่เอาหรอ
สเต็งเลยเหรอ
ผมไม่อยู่หนึ่งลูก
คุณไหวเหรอสเต็งเลยเหรอ
ใช่ เต็งเลย
มาดมันกล้าไปทุบวะมันกล้าไปทุบเหรอไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมดูให้เฮ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันไปสีเหลืองมันไปสีเหลือง ไปสองคนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สองคนเลย
เดี๋ยวนะตอนนี้เขาเปิดเดี๋ยวนะขอหัวกิ้วครับขออนุญาตเปิดตัวเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเปิดให้5
ไม่ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอหนึ่งสักโอเคครับ
นาที 5 นาที5 นาที
ไม่ทันแล้วครับอะไรทีครับผมเปิดแล้วครับนี่ นายให้เราเป็นสายสเต็ง นายไว้ใจเรา
ไม่ทันแล้ว
เราอาจจะไว้ใจนายมั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงเหรอยิงเหรอ
ถอยไปเราเปิดตัวอนกแบ็กเราเปิดตัวอนกแบ็กถอยไป
กล้ายิงกันเหรอ อะไรอะโอ้
เปิดตัวอนกแบ็กเว้ย
ยโอ้ย โดนทิ้งครับที่มีอยู่ครับ
แฮปขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย